อย่ามาบอกว่าพวกเราแก่ไม่เมียพี่แก่เหรอ
แก่นะแต่ก็ยังโอเคอยู่
แซ่บป่ะ เฮ้ยชอบมากพี่เป็กแบบนี้อ่ะ
จริงจะได้ไม่จืดจาง
เคล็ดลับแม่คืออะไร
คือ ต้องบอกว่าเราอะทำอาหารเสริมเกี่ยวกับผู้หญิง
อือ
เพราะว่าด้วยความที่เราอะกลัวเรื่องวัยทอง
จ้ะ อ่ะ
ค่ะ
เพราะเรามีเพื่อนรุ่นพี่หรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนวัยเดียวกันน่ะที่เข้าสู่วัยทองแล้ว
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วแบบมันจะมีความแห้งของผิวความกร้าน แล้วก็
อ่า
เหมือนอารมณ์แปรปรวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราควรที่จะหาอะไรที่กินสำหรับคุณผู้หญิงในวัยเราหรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่อยากที่จะดูแลตัวเอง
อือหือ อือหือ อืม
ค่ะ
ก็เลยทำมาเจนต้าซึ่งมาเจนต้าออกมาแล้วล็อตหนึ่งเมื่อปีที่แล้วใช
อ่า ที่ให้น้องกินปีที่แล้วอ่าฮะ
่ใช่ แล้วทีเนี้ยก็ออกล็อตใหม่เป็นมาเจต้า X t e l o
อ่า
โอ้ย
99 ก็คือตัวนี้
แต่ยังเป็นผงกรอกปากเหมือนเดิม
เป็นผงกรอกปากเหมือนเดิมรสชาติก็คือเป็นเหมือนโยเกิร์ต
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของความไม่แก่
อื
อ่
คือปกติ
ม
า
อ่ะเขาเรียกว่าโครโมโซมของเราอ่ะตัวหนึ่งที่มันจะทำให้เราแก่ ถ้าเด็กอ่ะมันจะยาว พอแก่มันจะสั้นสั้นสั้นแต่เทโล
อ่า ค่ะ
99 เนี่ยมันจะช่วยให้ยาวขึ้น
อ๋
อ่า
ก็คือหมายถึงช่วยในเรื่องของความสาวสะพรั่ง
อ
อ่า
ความแบบแซ่บ
โอ้
เออเออเออดูหน้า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 พี่ย่า
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยได้ในเรื่องแบบภายในผู้หญิงเลยผิวพรรณ
อ่ะ เดี๋ยวนะพี่ย่าพี่ว่าแฟนพี่สวยขึ้นปะ
ดีๆนะตอบดีๆนะ
สวย
สวย
สวยนี่คือ